ครับ
ชินโตไข่มูหรือเปล่า
ตรงให้
ใช่
มีพัสดุมาส่งนะ
ส่งอะไร
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
520
คนส่งคุ้นมากเคอรี่คนนี้ขอบคุณ
เคอรี่เขางานใหม่มั้งครับ
ดีกับเพื่อนๆได้แล้ว
ยังดูม
รอยอจาสิงสิงออกไม่จาลายกันนอยโยยอด
อะไรวะเนี่ยใครเป็นบทอะไรวะ
Everything you know I wish I could
ตัดเลือดเอา ขยับแล้วขยับแล้วข้างหลังเขาดันเฮ้ยข้างหลังแกดันดิเฮ้ย
ลงน้ำเลยลงน้ำเลย
เดี๋ยวเอาเกียร์เปิดเลย
ไอ้เหี้ยเงิน มันเงินเขาไม่หมดเหรอวะ โอ้ยเหี้ยรถระเบิดกี่คันวะเนี่ยไอ้สัตว์ เราแพ้เขาตักไฟยังหรือว่าไม่เลย
ซอกขวามือเนี่ย
เย็ดโด ไม่ต้องเข้าดิก็ต้องลงดิลงไป
ไปแล้วน่ะ
เจ็บตาย เจ็บตายแน่
ไป
เฮ้ยแล้วใครยืนข้างหลังไง
เจ็บตายเจ็บทำไร
โอ้โห ขยันหาที่มาเล่นที่ฝ่าย
รอ
อุ้ยมาเทเต้ด้วยอุ้ย
ต้องลง เล่นว่ะต้องเล่นว่ะมันนึงแต่ทางนี้
เฮ้ยทำไมเต้ทำไมมันเยอะจังอะ
ไม่อย่าเพิ่งลงนะ
ยังไม่ลงโอเคยังไม่ลง
รอไปนึงรอโดดต่อ
เอาไง
แป๊บ3 2 1ชมพูลง
เฮ้ยไหวอ๋อมันเยอะขนาดนั้นนะไหวอ๋อ
โจ๊ก
ไหวอะเบา ไหวอะเบาเบเบ้วาง
คนเดียว
วางไงน้องสาวไหวอะเบาเบเบ้
สาม
โอ้ยโดนเพื่อนเลย โอ้ย โอ้ยอย่าต่อยเพื่อนอย่าต่อยเพื่อน หลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะเตะคนแรงเลย
ทีเดียว
โอ้ย
เอาดิ
โอ้ย
ป้อน
ล็อกไว้ล็อกไว้
เดี๋ยวพี่พูดดิ
ทำไมมันถึงลงกันวะ
กลับไปช่วยฝั่งนู้น
อยากใส่คอนเวิร์ตคาไปเตะหน้าพวกมึงว่ะ
ลุงแดกนะกูบอก
โจ๊ก
ฮะครับว่าไง
เมื่อกี้มีผู้หญิงสองคนมาส่งผมว่าส่งพัสดุ มีเพื่อนมึงมาขอคืนดีเป็นเพื่อน
แป๊บนึงโทรศัพท์มา ฮัลโหล
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงพยาบาล
อยู่ตรงไหนของโรงพยาบาล
อยู่หน้าโรงพยาบาล
224ครับนะ
เอาดิโจ๊ก
โจ๊ก
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันฮะ
พัสดุมาส่งโจ๊ก
เข้าไปเองเข้าไปเอง
อะไร อ๋อ ไอ้เจ้า เตอร์วินด้วยเตอร์วิน นี่เห็นตั้งนานแล้ว
สวัสดีครับ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยิน
พ่อนุ่ม พ่อนุ่ม พ่อนุ่มใช่โจเคโมหรือเปล่า
ไหนพูดดังๆพูดดังๆไม่ค่อยได้ยินเสียงฝนมันดัง
พ่อนุ่ม
ครับ
ใช่โจเคโมหรือเปล่า
ก็ไม่
ใช่
มีพัสดุมาส่งนะ
ส่งอะไร
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
520
คนส่งคุ้นมากเคอรี่คนนี้เขาคน
เคอรี่เขางานใหม่มั้งครับ
ดีกับเพื่อนๆได้แล้ว
เฮ้ยเคอรี่ก็
อะไรครับอะไรครับ
เพื่อนเอาเพื่อนเราส่งแล้ว
งอนมีงอนมีงอนเพื่อนด้วยมีงอนเพื่อน
ดูดิก้มดิก้มเพื่อนด้วยแม่งงอนเพื่อน หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ถีบ
พี่เอาปืนยิงให้พี่เอาปืนยิงให้เอาไม่วิ่งเหรอไม่วิ่งปืนยิงนะเอายัง เอาหล่นแล้วหล่น
เจ็บมาก ล้มงั้นอ่ะผมฟาดพื้นอ่ะ
โจ้พี่เอาปืนยิงให้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอยู่กันเพียบเลยสัตว์ ก็อยู่กันเพียบเลยข้างในอะ
พวกมันล้มเยอะแล้ว
มานี่มาผมเปิดให้เราไปมานี่ผมเปิดให้มา
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห กูอีกแล้วกูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
นี่ครับ
กูโดนทีเดียวอีกแล้ว
ไปสองครับ
มีอีกไหมคนนี้ทำตรงนี้ดิทำตรงนี้ดิ
นี่ไงจบเหรอ
ออดอุ้มเลยก็บอกแล้วมึงลองเปล่า
จบเหรอ อะไรมาดิ
อยากเห็นจริงหรือเปล่า
มาซ้อน โจ๊กจัดไปจัดไป
ถ้ามึงไม่รอดอ่ะ
ถ้าไม่กลับมาจริงเหรอ
ถ้าไฟมึงไม่รอดอ่ะผมไม่ได้ฝากถึงเพื่อนมึงบอกว่าได้ยินผมได้ยิน
ฟังด้วย
ไปมารอแล้วเอาไอ้โจ๊กเอา มา
จักรจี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 
ไปไป ไปไป
เฮ้ยให้หายใจบ้างดิหายใจบ้างดิ จักรจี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 
ไป
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย เฮ้ยปั๊ม painkiller ได้ป่าวะเฮ้ยปั๊ม painkiller ได้เปล่าไม่ลุกปั๊มได้ครับ
ปั๊ม
อันเดียวพออันเดียวพอ
เจ้าหมูเจ้าหมูโอ้โทษ
เฮ้ยกูเลือกต่อยใครเลยเยอะจัด เยอะจัด เยอะจัดเยอะจัด
มาดิครับ
จักรจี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 
ต่อยต่อยไอ้พังต่อยไอ้พัง
มาดิครับมาดิครับ
ต่อยไอ้พัง
เสียงเพลงอย่างนี้รู้เลยว่าบิลลี่แน่
ต่อยไอ้พังต่อยไอ้พัง
โอ้โหเขา
ยาวอ่ะ
ไม่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปล่อย
มาเลยครับจักรจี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 
มาดิ ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งเฮ้ยตายไปหนึ่งเฮ้ย
จักรจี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 
ไม่ไหวเลย
นี่หมัดเลยนุ่นวันนี้
จักรจีจักรจีจักรจี
ไม่ไหวเครื่องควายเลย
เอากันล่วงเฉยเลยจักรจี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 โอ้ไม่ได้สวนนะครับไม่ได้สวนนะครับมาดิครับไม่ได้สวนนะ
โอ้โห ต้องไปดิต้องไปดิต้องไปดิ
พี่บิลลี่
ขอพี่บิลลี่ขอพี่บิลลี่ดิ
จกจกเอา
เอาโจ๊กไปตัดโจ๊กไปโจ๊กไปโจ๊กไป
โจ๊กไปกูป๋าหมดไอ้สัตว์มาดิ
ไม่ไหวแค่ก้ม
จกต่อจกต่อจกต่อ
ไหวเราไหวเราไหว
จกเอาจกเอาจกจกเอาจก
โอ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จักรจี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  จักรจีจักรจีโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยป๋าไปเลย ไปดิ จักรจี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 
เพื่อนมาปั๊มอุ้ยอุ้ย
ตามล้มแล้วต้องตามล้มแล้วต้องตาม โอ้ย
ไม่มีเอดีเพื่อนไม่มีเอดี
เอามีคน
ปล้นศพกูได้ปล้นศพกูได้
จักรจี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 อะไรตัวไม่ได้จักรจีจักรจีจักรจีอย่าบ้าจีนี่อย่าบ้าจีจักรจี จักรจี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  งงเลยเจอหมาจักรจีกูจักรจีจักรจี เจอหมาจักรจีกูมาดิ จักรจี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  วู้ฮู้มาดิมาดิ มาดิรู้จักหมาจักรจีกูเปล่า จักรจีจักรจีลงมาดิตัวกันหรือเปล่าลงมาลงมา จักรจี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 บ้านจีอะไรบ้านจีอะไร บ้านจีแท้เปล่าบ้านจีแท้เปล่าบ้านจีอะไรจักรจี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 
แข็งวอแข็งวอ
จักรจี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  จักรจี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 
แข็งวอครับแข็งวอครับ
แข่งแค่ไหนวะแข่งแค่ไหน แข่งแค่ไหน
โอ้ยหน้าผมบวมหมดแล้ว
เอาเดี๋ยว
จักรจีจักรจีให้ผมขอผมขอผมขอ
มาดิ ไอ้โจ๊กมาได้จีดิไอ้โจ๊กมาได้จีดิ
ให้จักรจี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  จักรจี จักรจี
กูโดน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  แยกกันแค่ย่อเว้ย
เอาดิแข็งเหรอแข็งเหรอเอาดิ
แข็งวอแข็งวอแข็งวอ
มันย่ออีกแล้ว
เหี้ย
มันไม่ยอมมันไม่ยอมมันไม่ยอม
ไอ้บนไอ้บนไอ้บน แข็งเหรอแข็งเหรอแข็ง
มาดิมาดิ
แข็งเหรอมาดิ
แข็งวอแข็งวอ
ขอบคุณพูดดิครับผม
แข็งเหรอแข็งเหรอแข็งแข็งเหรอ
พลังเพเหรอ
แข็งเหรอ
แข็งมาดิ
แข็งแข็งแข็ง
เฮ้ยอย่าต่อยเพื่อนอย่าต่อยเพื่อนดิ
แข็งจริงว่ะกูยอมใจว่ะเหี้ยความเพลงกู ต่อ
ทำไมย่อไม่ไหวจริงคนเยอะจัด จักรจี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 
ยืนต่อยเลย
จักรจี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  ฮ่าฮ่าฮ่าบ้าจีหรือเปล่า
เพื่อนไม่ช่วยเหรอเพื่อนไม่ช่วยเหรอ
มาเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งมาดิแข็งวอ แตกสอง ไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้สามไอ้สาม
ไอ้เหี้ยเพลงเขากี่ขวดไว้สัตว์ โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยว่ะ
ไปหมดไปหมด
พี่บานเดี๋ยวผมเองพี่บานเดี๋ยวผมเองหลบไป
น้ำใบเหรอพลังน้ำใบเหรอ
จักรจีจักรจีจักรจี ฮ่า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 
พลังน้ำใบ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 
ไม่ครับบ้านจีอ่ะ
หล่นแล้วเว้ยหล่นแล้วเว้ย
ยังหล่นยัง
มาแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เชี่ยแต่เกมเอ้ย
กันมันจะเหนียวแค่ไหน
เกมมันแข็งจริงว่ะ
มันเหนียวจริงมันเหนียวจริงกูยอมรับมันเหนียวจริง